คือเนี่ยแบบว่า เออ
อ่อนบอ
โอ้
อ่อนบอ
เอาสิไม่ มึงอย่าหายได้เหมือนเลยมึงอย่าออกได้เหมือนแรก บัสตีนมันใหญ่มากเลยอ่ะ
พันกะโหลกใหญ่เท้าใหญ่ เหมือนไอโดเลยเหมือน
มีลายไหมมีลายไหม
ลูก
ลูก
ลูกโดเหรอ ใช่โอ้
อี อี
ขนมันก็งามเลยนะ
มาแล้วบักแคน
คนเท่าคือสีคือกันเด้อลูก
แล้วตาตามันสวยมากเลยเนาะ
ตาสวย
เลย
เอามาจากบ้าน
ตามันสวยมากเลย
อ่าบ้านน้อง
คือเป็นสีน้ำตาล
เฮ้ยอย่ามองอย่ามองอย่ามอง
พันนี้มีสามสีไง
อ่า
อย่ามองอย่ามองอย่ามอง
มีสีนี้
พ่อกันชัย
สีช็อกโกแลตดำ
อย่ามองอย่ามองแย่
รับมาจาก
ว
แสดงว่าน้องได้
ศรีสะเกษ
อันนี้ลูกครึ่งเหมือนบ่ครับ
ทุกสี
พ่อไอ
ครับรับมาจากศรีสะเกษนะครับ
ของ ปูไอตายายเขาไหม
กินกินกิน
นะ
แม่เขาดำพ่อเขาดำขึ้นได้สีนี่ครับครู
กินกิน
ตายายค่ะ
อ๋อ
ว้า
ตายายของผมก็ดำเหมือนเขา
ฟ้าสีน้ำตาลหมดเลย
อ่าสีน้ำตาลสีน้ำตาลยัง
สีน้ำตาลหมดเลย
เนี่ย
มีสามตัวนะครับ แต่มีตัวพิเศษตัวนี้ก็คือใส่ถุงเท้าขาวนะครับถุงเท้าเงิน
เออ
ไม่เขาทาเล็บ
ถุงเท้าทอง
นี่คือของขวัญที่อุ๋งอิงมอบให้พ่อกานต์ชัย
อ่า
แม่นแล้ว
อ่าจะมีตัวแปลกอยู่ตัวเดียวนี่ฮะตัวแปลกตัวเดียว
ตัวที่เป็นนะครับฟาวแค่
รักป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าสิป๊าป๊า
เท้า
เดี๋ยวเจ้านายซีโอให้ถ่ายคลิปก่อน
ครับ ป๊าป๊าครับ
ครับนะ
บ่เหงาแล้วบัดนี้เนาะเออบ่เหงาแล้ว
แม่บีว่าจะยอมมา
เออวินาทีที่ไอแคนมาหา <laughs> มาถึงพ่อกานต์ชัยแม่อยากจะบอกว่า น่าเอ็นดู อืมน้องก็คงเหงาแหละมาแบบว่า แต่ก็เป็นตัวที่อีหลาอุ๋งอิงฮักเด้อตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโปรดของน้องเลยนะอ่าไอแคนเนี่ยเป็นตัวโปรดที่ลูกอิงอุ้มบ่อยที่สุด นั่นหมายความว่า น้องให้สิ่งที่น้องรักที่สุดกับพ่อกานต์ชัย อันนี้มันเป็นนัยยะหรือมันเป็น ปริศนาที่ทุกคนอยากรู้ว่าอุ๋งอิงรักพ่อกานต์ชัยมากแค่ไหน เขาให้สิ่งที่เขารักที่สุดนะ เพราะเนี่ยเบิ่งย่ำใดกับอีหลาอุ้มแต่ตัวนี้ล่ะ เพราะว่าเท้าเพิ่นสีขาวเด้อ่าตัวเพิ่นจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วเท้าเขาจะขาว แล้วเขาก็น่ารักเขาแบบมือเท้าเขาใหญ่มันดูสมบูรณ์ มันดูเหมือนนักรบนะ แม่ว่าไอ้แค่นี้อดีตชาติเราต้องเป็นนักรบแน่นอน เออชาตินี้ก็มาเกิดมาค่อยดูแลให้อุปถัมภ์ค้ำชูกันจังซี่ไหมคะอืมแต่มองแล้วน้องแบบว่า โอ้ย สิอยากให้น้ำน้องก็ต้องห่างอกพี่น้อง อืม เพราะเขาตอนแรกก็มีกันเจ็ดคนพี่น้องใช่ไหมคะ และวันนี้ต้องถูกแยกออกมาแล้ว แต่มันก็เหมือนแบบ ตัวที่อีหลาฮักที่สุดได้มามอบให้พ่อกานต์ชัยแล้วชื่อว่าไอแคนเออ คือเฮามองเฮามองว่ามันหาน่าฮัก แต่ถ้ามองถึงความรู้สึกของเพิ่นเนาะเพิ่นต้องจากอกพ่อแม่มาสิแม่กะเออแม่รู้สึกว่า เออใช่ตนเพิ่นอืมเพราะว่าแต่ความจริงอ่ะแต่ทีนี้ว่า บางทีแม่ก็ว่า เอ๊ะ มันโตแล้วอะ ทำไมไม่เอาตอนมันเล็กๆ ขั้นเอาตอนเด็กๆกับบ่ท่านยานมอีกบัดทีนี่ เออ กันยังเดินกระดกกระแดกอยู่ อืม แต่ตอนนี้น้องรู้เรื่องแล้ว แต่น้องก็มากะหาวเด้ <laughs> เอ่อ คู่มอนอิงอุ้มนี่กะหาว หาววอดวอด เออ เป็นตาหัก เบิ่งจังไหนก็เป็นตาหัก สิมาเสริมดวงเสริมบุญบารมีให้ พ่อกานต์ชัยปังๆขึ้นไปอีกละ อืม ที่นี่อีหลาก็สิมี เอ่อ ตัวแทน เออ ตัวแทนอีหลา เออ พ่อกานต์ชัยเพิ่นสิคิดฮอดอีหลา โอ้ย เล่นกับไอ้แทนไปก่อนจังซี่แม่ค่ะ ตอนแรก เอฟ ซี มาบอกแม่ว่า แม่ ไอ้แทนมาอยู่กับพ่อกานต์ชัยแล้วแม่ว่าไอ้แทนมันคือใครวะ เออ เพราะว่าตอนนั้นที่แม่ไปดูที่ว่าน้องเกิดใหม่ๆน่ะ มีเฉาก๊วย มีนมข้น มี เอ่อ มีอะไรอีกวะ มีชาเย็นเนียงนี่ล่ะ เออ <laughs> ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าน้องจะตั้งชื่อหมาหมาของน้องนี่คือน่ารัก เกี่ยวกับนม เกี่ยวกับ เอ่อ ชาเย็นอะไรแบบเนี้ย เออ เฉาก๊วยแบบว่า เฉาก๊วยนมสดอะไรอย่างนี้สิไหมคะ อืม ซึ่งถ้าเรามานึกดูดีๆ อ่ะ เออ มันก็ไม่มีใครชื่อหมาแบบนี้นะ แต่ว่าอีหลาเราคือคิดได้ว่ะ รู้จักคิดชื่อสัตว์ประสัตว์ของเพิ่นน่ะ ตั้งแต่กบแล้วไปชื่อด็อกเตอร์สมพงษ์ แต่ไอ้ด็อกเตอร์สมพงษ์เสือกเป็นคนไม่ดีไปแล้ว เออ นั่นแม่รู้สึกประหลาดใจ ตั้งแต่เพิ่นตั้งชื่อกบเพิ่นแล้วล่ะ ว่าเอ้าคือตั้งชื่อกบได้เท่แท้แม่ว่านะ อืม ทีนี้ก็มาพี่โดโด อ่า พี่โดโดกะโอ้ยฉลาดอีหลาร้องเพลงเพิ่นก็ร้องนำแน่ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่ อู้อู้ เออ พอดนตรีสโลว์เราก็สโลว์นำ โอ้ นี่คือความฉลาดของลูก และลูกของเขาก็ฉลาด น้องแคนนี่แม่ว่า โอ้ย เอ็นดูเพิ่นเป็นตาฮัก อืม คือเหมือนเด็กน้อย เด็กน้อยไปอยู่บ้านหลังใหม่แบบนี้นะ เออ ดูแล้วก็ เอ็นดูเพิ่นน่ะนะ แต่ว่า <laughs> ก้าวถึงลุงเดียนี่เราก็ต้องใจหาย พอเรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่วันนี้เหลือแค่หก มันก็สิใจหายอยู่ เราก็มองดูไปเราก็ใจหาย แต่โอเคน้องแคนมาอยู่กับพ่อกานต์ชัย ก็ถือว่ามีบุญวาสนา เพราะพ่อกานต์ชัยจังใดก็ต้องเลี้ยงน้องดีแน่นอน เพราะมาด้วยความรัก มันเป็นของขวัญจากอีหลาอุ๋งอิง มอบให้พ่อกานต์ชัยนะคะ แล้วก็ เป็นข่าวดี ข่าวดีซ้อนๆ คือข่าวดีอีกเรื่องหนึ่ง พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ไป ไปถอย ไอโฟน บอก ไอโฟน สิบหก เห็นเขาบอกว่า หกหมื่นห้าพัน สามเครื่อง ก็ให้ลูกอิงเจิมให้ โอ้ย ปังไปหนาแน่นอนค่ะ เออ ลูกอิงก็เจิม เจิม เจิมให้ทั้งสามเครื่องนั่นแหละ เบิ่ง แม่ไปแอบเบิ่งมา เออ นี่ก็คือ มันเป็นความผูกพัน มันเป็นความรัก ที่ ไม่ไม่มี limit หรือมัน มันไม่มีใครคิดว่าวันนี้อีหล่าสิ มาเกื้อหนุน ทุกคนหรือมาเกื้อหนุนพ่อกานต์ชัยคือต้องยอมรับนะคะคนที่ทำมาไล่ให้อีหล่า เยอะที่สุดก็คือพ่อกานต์ชัยไลฟ์สดทั้งหมดทั้งมวลก็ได้รับความไว้วางใจจาก เอฟ ซี พลังเงียบนะคะไว้วางใจในการที่สิเอาเงินไปอีหล่าแต่พ่อกานต์ชัยเราก็เป็นคนชัดเจนเออ เอฟ ซี มองเห็นความบริสุทธิ์ใจตรงนี้เราเอาเงินเข้าบัญชีแล้วเราก็โอนให้แม่หน่อยทันทีพอลงไลฟ์ก็โอนเพราะนั้นในบัญชีจะเป็นศูนย์หรืออาจจะเหลือหนึ่งบาทสองบาทเพื่อให้บัญชีไม่ถูกยกเลิกแบบนี้ค่ะเราล่างบัญชีอยู่เสมอแม่ไปฟังอยู่แม่ก็เชื่อว่าพ่อกานต์ชัยเป็นคนดีไม่งั้นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เหมือนคุณอีเตอร์คุณนโมหลายๆท่านที่ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยเขาไม่ไว้วางใจโอนเข้าบัญชียายไล่อันนี้แม่บอกโอ้โห คนมีบุญมาพอคนมีบุญเขามีวาสนาร่วมกันที่สุดของที่สุดยายไล่มีรายได้เดือนหนึ่งหลายแสนหรือถึงหลักล้านแล้วยายไล่ฤดูกาลต่อไปเล่าบ่เป็นหมอลำเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ถ่ายคลิปอย่างเดียวจ้ะแต่อาจจะมีการ เข้าไปเสริมบางจุดบางคนที่เขาลาเออพ่อกานต์ชัยอาจจะได้เข้าไปเสริมเพราะว่าต้นทุนคือเขาเป็นพระเอกหมอลำมาอยู่แล้วแต่ก่อนเพิ่นแสดงคู่กับคุณพรพิรดีนี่โอ้ยแม่มักหลาย เออคุณกรรชัยคุณกรรชัยเพิ่นด่ากันแต่กี้นะเออแสดงเรื่องอีหยังวะตอนนั้นน่ะ ม่วนสนุกสะใจ แสดงถึงอารมณ์โอ้ยพ่อกรรชัยนี่ เป็นเหมือนครูเลยนะคู่ของวงการหมอลำนี่เราแสดงถึงบทบาทเออแล้วเสียงม่วนหน้าตาก็ดีจิตใจเราก็ดีพร้อม เพิ่นจึง ตั้งแต่วันแรกที่อีหลามาจนถึงณวันนี้พ่อกานต์ชัยกันยังฮักอีหลาคือเก่าเขาไม่เปลี่ยนแปลงเขาเหมือนเดิม เพชรแท้ก็คือเพชรแท้ความฮักที่เพิ่นให้อีหลา เหมือนวันนั้นที่อีหลากลับจากญี่ปุ่นน่ะเออทุกคนไปฮับอีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ยแม่ก็มองมองมองเออดีใจดีใจแต่พอมาถึงจุดที่ยายไลยืนแล้วอีหลาย่างกลับไปหาโอ๊ยแม่แบบ น้ำตาร่วงแม่แม่มีความรู้สึกว่า มันเหมือนยายไลเป็นแม่เขาเออหรือเหมือนเป็นคุณตาแบบนี้ค่ะคือผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆของเขามารอรับหลานเขาน่ะอารมณ์นั่นเลยที่แม่มองวันนั้นแม่ร้องน้ำตาแม่ไหลปื้ดออกมาเลยมันรู้สึกจุกมันตื้นตันมัน แม่ก็ไม่เข้าใจอารมณ์ตัวเองเหมือนกันวันนั้นน่ะคือแปลกมาก อืม นะคะเออ <laughs> มีการนินทาพูดถึงพูดถึงพูดถึงอ่าพี่ลำเพลินนะพี่ลำเพลินก็หามากนางก็เป็นคนซื่อนะพี่ลำเพลินนะเออยายไลทำไมไม่นุ่งกระโปรง <laughs> เออมี เอฟ ซี มาบอกให้แม่ฟังอยู่เรื่องนี้นะคะก็พูดซ้ำๆได้เว้าย่ำใดก็รู้สึกว่าน่ารักย่ำนั้นและโดยเฉพาะพี่ลำเพนพี่ลำเพนนี่ตื่นมานี่เราสิเว้นเว้นเว้น <laughs> เว้นเราสอบไปเซเว่นเออเพิ่นมักเซเว่นเพิ่นชอบไปซื้อของเซเว่นคือยายไล่เนี่ยอยู่กับบ้านบอสก็คือเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะลูกหลานก็ เอ่ออบอุ่นฮักเพิ่นนะเออยายไล่เราถ่ายคลิปอีหลา อุ๋งอิงแล้วแล้วทางอิงยังบ่ทันมาฮอดลูกลำเพิ่นลำแพนนี่ก็คือเป้าหมายเราเลย <laughs> แล้วแม่ก็ชอบดูเวลายายไล่ถ่ายลูกลำเพิ่นลำแพนนี่ให้เห็นได้เห็นหน้าลำแพนนี่แม่วิ่งเข้าไปดูอันดับแรกเลยแม่มักลำแพนหลายแล้ว แม่มักคนบ่ค่อยไม่ไม่ชอบคนหยิ่งๆไม่ชอบคนกระแดะไม่ชอบคนดัดจริตอืมคือลำแพนนี่มีความนิ่งมาก ลำเพลินนี่เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่หน้าตา ความ ไม่รู้สิมันโดนนะแนมหนาลูกลำแพนนี่โอ้ยฮักเพิ่นหลายเออ ต่อให้ ใครก็ได้ที่ถ่ายลำแพนแม่เข้าไปดูทุกคลิปเลยเออมักเพิ่นแล้ว เอฟ ซี หลายคนนี้ก็รู้สึกถูกชะตากับพี่ลำแพนเราเป็นตาหักไหนเออเราบ่ค่อยยิ้มแต่ทำไมมีเสน่ห์ก็ไม่รู้ เออหน้าบูดแต่น่ารักอะ ความหน้าบูดของเขาแต่มันแฝงด้วยความน่ารักอยากมองอยากเห็นเพิ่นน่ะแล้วนางก็เป็นคนที่แบบว่า จริงจังจริงจังกับงานแต่งตัวเสร็จขึ้นเวทีอย่างเดียวเลยอ่าถึงคิวไม่ถึงคิวไม่รู้จะขึ้นไปล่ำแล้วนี่แม่ก็ชอบอีกชอบความกระตือรือร้น เออนาง เด็กคนนี้อนาคตไปได้ไกลการพัฒนาหรือการ ต่อยอดอะไรก็แล้วแต่เป็นคนคิดไวทำไวนะแม่ว่าพี่ลำแพนเนี่ยเขาเป็นคนที่ เพราะสังเกตจากการแต่งตัวสิขึ้นไปล่ำนะ ยังบ่ทันถึงคิวเราก็สิขึ้นพอเขาไม่ขึ้นนางก็ร้องร้องสะอึกสะอื้นเลยนะเออร้องแบบเสียใจมากพอพาขึ้นเวทีนี่มิดจีรีเลยบ่ให้จ้อย นี่คือความตั้งใจของเด็กโอ้โหเด็กแค่สามสี่ขวบอะไรจะขนาดนั้นความพัฒนาความ กระตือรือร้นในการทำงานแล้วคือหูจักคิดว่าแม่แล้วงงงง <laughs> โอเคทุกคนนะคะคลิปนี้แม่จะมาสรุปให้อ่านินท่าไอแคนนะพูดถึงไอแคนไอแคนคือใคร อ่าไอแคนคือใครแม่ก็เลย แต่ เอฟ ซี มาบอกแม่ละละว่าไอแคนเป็นไผแต่ว่าแม่ก็ อยากรู้ว่า วินาทีที่อ่า ไอแคนเข้าไปโดมนี่อ่า มันเกิดเกิดความตื่นตาตื่นใจเนาะได้รับความหักความเอ็นดูจากหลายๆคนไอแคนเราเป็นคนมีบุญเลยทุกคนเลยแล้วเจอกันจ้าสวัสดีค่ะ